ดอยตาปังสวีชุมพรสุดปัง ยิ่งนานวันยิ่งสวย นักท่องเที่ยวแห่ชมทะเลหมอกดอยตาปังอำเภอสวีจังหวัดชุมพรยังคงครองใจนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ด้วยมนต์เสน่ห์ของทะเลหมอกสุดอลังการ วิวทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศาและอากาศบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาว ที่นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลมาสัมผัสความงามของธรรมชาติกันอย่างคับคั่ง ดอยตาปังตั้งอยู่ที่บ้านบนดอยตำบลเขาทะลุอำเภอสวี เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นที่ได้รับความนิยม มีจุดเด่นคือ หลักกิโลยักษ์ แลนด์มาร์คยอดฮิตที่ใครมาต้องแวะถ่ายรูป นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆ เช่นกางเต็นท์เดินป่าถ่ายภาพและสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน นายประเสริฐผู้ดูแลพื้นที่ดอยตาปังเปิดเผยว่า ดอยตาปังมีทะเลหมอกให้ชมตลอดทั้งปี แต่ช่วงฤดูหนาวจะมีโอกาสเห็นทะเลหมอกได้มากที่สุด โดยเฉพาะช่วงเช้าตรู่ นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อจองที่พักและรถ สี่คูณสี่ ซึ่งเป็นพาหนะเดียวที่สามารถขึ้นไปยังยอดดอยได้ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม หนึ่ง ดอยตาปังนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ สร้างรายได้ให้กับชุมชนและยังคงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยความงดงามของธรรมชาติอากาศที่บริสุทธิ์และกิจกรรมที่หลากหลาย จึงไม่น่าแปลกใจที่ดอยตาปังจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของใครหลายคน